สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ โอเค ก่อนนอนนะคะ คืนนี้มาค่ำๆเย็นๆ มาดูกันซิว่าเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงนะคะ มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง เอ่อ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ แล้วก็เป็น general reading ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะอ่ะ ไหนขอดูคนคนนั้นสิ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคืนนี้ The Emperor The Lover Oh my God Four of Wands Hermit เหมือน เหมือนคิดถึงอยู่เงียบๆเนาะ <laughs> ลักษณะแบบนิ่งๆ นิ่งๆ แต่ไม่นิ่ง เอ๊ะ ยังไง เดี๋ยวนะ อืมหือ สิบถ้วย เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ ทำไมมันหวานฉ่ำอย่างนั้น Hangman อ๋อ Three of Wands อ๋อ เจ็ดเหรียญ เข้าใจแล้ว คนฟังคงจะแบบอะไรของมันเข้าใจอยู่คนเดียว อ๋อ อ๋อ อยู่คนเดียว <laughs> ไม่พูดสักที อ่ะ โอเค จะเล่าเรื่องให้ฟัง จะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือ เอ่อ ผู้อ่านคิดว่าเรื่องราววันนี้นะ คนคนนี้เนี่ย เขาน่าจะมีพันธะหรือมีคอมมิตเมนต์อะไรของเขาอยู่แล้ว บางคนมีครอบครัวแล้วนะคะ มีตัวจริง มี หรือว่ามี มีแฟนที่ ที่ยังไม่ได้เลิกกัน หรือมีครอบครัว อ่ะ บางคนมีครอบครัวแบบว่าแต่งงานไปแล้ว มี มีลูกด้วยกันด้วยอะไรแบบนี้ด้วยนะ อาจจะมีสามีหรือมีภรรยาแล้ว แล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วด้วย หรือบางคนก็อาจจะมีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว ยังไม่ได้แต่งงานกันก็มีนะคะ แต่ คือเขาอะ โอเคแหละ เขาชอบคุณ เขา เขารักคุณนะ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในตอนนี้ วันนี้ เวลานี้ก็คือ เขามีความคิดที่อยากจะจริงจังกับคุณ แต่มันติดอยู่ที่เขามีคอมมิตเมนต์และเขาจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบ เขาจำเป็นที่จะต้องผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเขามีครอบครัวแล้ว ในหลายๆคนที่ที่มาดูคลิปนี้ คุณอาจจะดีลกับคนที่เคยมีครอบครัว แล้วตอนนี้คือยังตัดไม่ได้ หมายถึงว่าเขาอาจจะต้องดูแลครอบครัวเขาก่อน เขาอาจจะมีลูกด้วยกันได้นะคะ อาจจะมีลูกด้วยกันเนี่ยแหละที่ที่มันเป็นปัญหาที่ทำให้ จบกันลำบาก ในด้านความรู้สึกเนี่ยผู้อ่านรู้สึกว่า เขาไม่ไม่น่าจะ มีความรู้สึกรักหรือว่า เชิงเสน่หากับอีกฝั่งนึงแล้วอะแต่แต่มันค่อนมาทางคุณมากกว่า คือเขามีความรู้สึกเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากจะแบบจริงจัง อยากจะแบบ คบหาแบบเปิดเผย ลงเอยกับคุณน่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะ ตอนนี้ยังยังต้องรับผิดชอบ คนปัจจุบันคนนี้ก่อน คนที่เขาคบหาอยู่ด้วย หรือว่าคนที่เป็นครอบครัวของเขา อาจจะเป็นสามีและลูก หรือว่าภรรยาและลูกของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คือเขาต้องพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดก่อน ในส่วนของเขาพยายามเอ่อดูแล พยายามรับผิดชอบ พยายาม พยายามทำให้ดีก่อนที่เขาจะ จบกับอีกคนหนึ่งเพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วก็ในตอนนี้สถานการณ์ของคุณที่บอกว่ามันดูแบบเออเหมือนคิดถึงแบบเงียบๆก็คือแบบผู้ผู้อ่านรู้สึกว่ามันเหมือนเขาแบบ ยังทำอะไรมากไม่ได้แต่เขาคิดเขามีการคิดมีการแพลนมีการวางแผนเอาไว้อยู่นะคะว่าเมื่อไหร่ที่เขาเคลียร์เรื่องเนี้ยได้จบอ่ะ เขาถึงจะไปเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่มันอาจจะใช้เวลานาน เนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าต้องรอต้องรอเวลาต้องรอดูสถานการณ์ต้องรอให้อะไรต่างๆมันเข้าที่เข้าทาง แต่เขาวางแผนเอาไว้แล้วยังไงเขาก็จะต้องมาจริงจังกับคุณให้ได้ยังไงเขาก็จะต้องคบหากับคุณแบบเปิดเผยบางคนแบบคิดฝันไว้ว่าเอออยากอยากแต่งงานอยากมาแบบแต่งงานจดทะเบียนอะไรกับคุณให้แบบมันถูกต้อง ตามประเพณีให้มันถูกต้องแบบว่าอยู่อยู่กันแล้วแบบ สังคมยอมรับได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบว่า แอบคบหากันหรือว่า เอ่ออยู่กันแบบลับๆอะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่ใช่ แต่ถ้าเขาดึงคุณเข้ามาตอนนี้หรือว่าทำอะไรตอนเนี้ยกับคุณน่ะ มันทำไม่ได้มันมันลำบากเพราะเขายังต้องจัดการในส่วนของเขาผู้อ่านมีความรู้สึกเขามีครอบครัวจริงๆนะคะแล้วก็บางคนมีลูกอ่ะที่ที่เป็นปัญหาสำคัญ เออเพราะว่าถ้ายังไม่มีลูกเนี่ยมันอาจจะจบกันง่ายกว่านี้ แต่บางคนมีลูกแล้วก็บางคนเนี่ยถ้ายังไม่มีลูกกันนะก็คืออีกฝ่ายหนึ่งอ่ะคนของเขาอ่ะคนคนที่เขามีคอมมิชเมนต์ด้วยเนี่ยนะคะ คืออาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แล้วก็ดีกับเขามากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เขามีความรู้สึกว่าจะทิ้งคนนั้นมา เขาก็มีความรู้สึกผิด มันเหมือนกับว่าเขา ฝั่งนั้นน่ะ เขาอาจจะรู้แล้วก็ได้ด้วยว่าว่าคนกลางเนี่ยนะ เขามีคุณ คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ย เขามารักมาชอบกับคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่อีกฝั่งนึงอ่ะอาจจะยังแบบทำใจไม่ได้ เขาก็เหมือนแบบอยู่รอจนกว่าอีกฝั่งนึงจะทำใจได้อะไรแบบเนี้ย เพราะว่า เหมือนยังมีความเป็นห่วงอยู่นะคะ ยังมีความเป็นห่วง ยังมีความที่รู้สึกว่ายังต้องรับผิดชอบอีกคนนึงก่อนอ่ะ อืม และนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ ถ้าเขาเงียบๆนิ่งๆไปอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาอ่ะ เขาคิดตลอดนะ เขา เขาวางแผนอนาคตเอาไว้ แล้วก็ พยายาม พยายามที่จะทำให้มันสำเร็จให้ได้ เขาคิดเยอะ คิดวางแผนมากๆเลยนะคะ ไม่ได้นิ่งเฉยๆนะ ไม่ได้แบบว่าอยู่เฉยๆนิ่งๆเรื่อยๆเฉยๆอะไรอย่างนี้นะ แต่เขาแค่แบบพยายามทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง พยายามทำทุกอย่างให้มันดีกับทุกฝ่าย ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็รู้แหละว่ามันจะต้องมีคนเสียใจ จะต้องมีคนที่เจ็บปวด แต่เขาอะ คือบางทีอะเรื่องของหัวใจมันก็ มันก็บังคับกันไม่ได้ เขาดันมารักคุณแล้ว แล้วเขาดันหมดใจกับอีกคนนึงแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จำเป็นที่จะต้อง ต้องจบก่อน อืม แต่ผู้อ่านเห็นด้วยที่เขาจะจบ ให้ เอ่อ เคลียร์อีกฝั่งให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาหาคุณ อันเนี้ยถูกต้อง แต่ถ้าเขาดึงคุณเข้าไปใน ในระหว่างที่เขายังแบบคาราคาซังกับอีกคนนึง ยังมีครอบครัวอยู่อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่เห็นด้วย แล้วคุณอ่ะก็ไม่ควรเข้าไป เพราะคุณจะยิ่งแบบ เหมือนด้อยค่าตัวเองอ่ะ อืม แล้วก็เหมือนเขาไม่ให้เกียรติคุณด้วย แต่แบบเนี้ย กรณีเนี้ยดีนะคะ โอเค อ่ะ มาดูไพ่ข้อความนะ I dream about you ฉันฝันถึงเธอ ฝันในที่นี้ผู้อ่านรู้สึกว่าเป็น เป็นฝันแบบจินตนาการหรือการวางแผนอนาคตร่วมกันอะไรอย่างนี้มากกว่านะ ไม่ได้ไม่ใช่ว่าฝันแบบนอนแล้วหลับฝันอะไรอย่างเงี้ย แบบประมาณว่าฝันว่าจะมีเธออยู่ในอนาคตกับฉันอะไรอย่างเงี้ย ฝันว่าจะได้แต่งงานกัน อยู่กินกันอะไรอย่างเงี้ย I wish you were here ฉันอยากให้เธออยู่ตรงนี้ I made a stupid mistake ฉันทำผิดพลาดโง่ๆ ฉันทำเรื่องโง่ๆลงไป Please don't leave me ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไปเลยนะ You are my one and only โอ้ย My one and only อะไรเนี่ย We meet at the wrong time and the wrong place นี่ไง เราเจอกันในเวลาที่ผิด เออเราเจอกันแบบผิดที่ผิดเวลานะคะ เจอกันผิดที่ผิดเวลา I won't care about you if you are not important to me. ฉันจะไม่แคร์เธอเลยนะ ถ้าเธอไม่สำคัญสำหรับฉัน Perhaps I was expecting too much. บางทีฉันอาจจะคาดหวังมากเกินไปก็ได้ อืม โอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวของ น่าจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนเนาะ จริงๆอ่ะผู้อ่านมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งอ่ะ เล่าให้ฟังก็ได้ ก็คือประมาณว่า อีกเคสหนึ่งนะ เป็นเคสของคนเก่าของคุณ คนเก่าของคุณสามีเก่าภรรยาเก่าของคุณ ที่ ที่ยังอาลัยอาวรณ์คุณอยู่ ก่อนหน้านี้เขาเคยผิดพลาดเคยหลงผิด เคยทำอะไรผิดพลาดไป เคยทิ้งคุณ เคยทิ้งครอบครัวไป บางคนอาจจะยังไม่ได้แต่งงานมีลูกอะไรกัน อ่ะ อาจจะเคยคบกันเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาทิ้งคุณไปก่อน เขาทิ้งคุณไปก่อน เขาอาจจะไปมีคนอื่น มีมือที่สามเข้ามา หรือว่าทำอะไรผิดกับคุณไป แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยเขาเพิ่งรู้ตัวแล้วเขาอยากจะกลับมา มีความรู้สึกว่าตัดคุณไม่ขาด ตอนไป ไอ้ตอนจะไปน่ะ ลิงโลด ไม่คิดอะไร แต่พอไปแล้วปุ๊บ พอสูญเสียคุณไปแล้วปุ๊บ กลับเพิ่งรู้สึกตัว และรู้ว่าคุณเนี่ยคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา และเขาอ่ะตัดคุณไม่ขาด และอยากจะกลับมา อยากจะกลับมาแต่ก็กำลังหาวิธีหาหาหนทาง ไม่รู้ว่าจะกลับมาทางไหนยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะทำกับคุณไว้เยอะ อืม และบางคนก็เป็นสามีเก่าหรือภรรยาเก่า เคยแต่งงานกัน เคยอยู่กินกัน แอบไปมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะคะ หรือบางคนก็มีลูกด้วยกันแล้วด้วย อืม บางทีนะ บางคนอาจจะแบบ เข้าทางลูกนะ ถ้าถ้ากรณีที่มีลูกแล้วนะคะ เขาอาจจะแบบว่า เออ ขอกลับมาหาลูก มาเยี่ยมลูก มาเจอลูกอะไรแบบเนี้ย ใช้ลูกเป็นสะพาน เป็นสื่อได้เหมือนกัน แบบว่าอยากกลับมา แบบ คิดถึงอะ เอาออกจากหัวไม่ได้ ตัดไม่ขาด ทั้งๆที่ตอนแรกอยากจะไปใจจะขาด พอไปปุ๊บ อ่ะ อยากกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ มีสองกรณี อืม มีสองกรณี มีสองเคส โอเค ก็ จบการอ่านไพ่จริงๆแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ